โอ้โหหัวกระบาล ไม่ฉันจะเล่าอะไรให้ฟังทำไมฉันถึงไม่ชอบสน.บุคโลรู้ไหมจริงๆแล้วสน.บุคโลไม่ได้เหี้ยไม่ได้เลวเลยหรอกแต่ประเด็นเลยนะไอคนที่เป็นไอคนที่เซ็นอะเซ็นคนใหญ่สุดในโรงพักอะไรไม่รู้อะคือเรื่องของเรื่องเลยคือแจ้งข้ามสน.ไม่ได้นะถ้าบุคโลไปแจ้งอีกสน.หนึ่งก็ไม่ได้ทีนี้คือคนนั้นอะเป็นคนที่ใจดีธรรมะธรรโมแกต้องไปทำงานหลวงอย่างอื่นไงฉันเพิ่งอาบน้ำแกต้องไปทำงานหลวงอย่างอื่นที่ไม่ใช่ตำรวจเพราะว่าตำรวจจะต้องไม่มีอุปนิสัยแบบนี้ไงอย่างเช่นคนมาแกต้องสอบสวนให้รู้เรื่องเลยเด็กมาจากสภาพไหนต้องพูดว่าทำไมหนูถึงมาถ้าไม่เดือดร้อนไม่เดือดร้อนจริงๆอะไม่มาหรอกงูว่ะ ลูกน้องมึงเลยมึงไปเอาออกก่อนไม่มีงานทำทีนี้แกก็รู้ไม่ต้องเรื่องแกทำได้ไง อะไรวะฉันจะเล่าเรื่องอะไรวะ แล้วทีนี้ลูกน้องอะคือทำอะไรแบบหัวหน้าเป็นอย่างนี้ไงหัวหน้าใจดีหละหลวมเกินไปไงใจปะล่ะมันจะพูดเรื่องอะไร <coughs> จะลงวิดีโออันนี้รีวิวเก้าอี้หิวข้าวสบายเลยอาบน้ำนะคะล้างกงชุบกันทำอะไรนะทำแก้วแตกอีหามึงถ้าแก้วแตกต้องค่อยๆเก็บเศษก่อนนะเพราะเศษมันจิ้มเท้าได้เข้าใจปะล่ะ